มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
อืม
สองคนนี้อยู่ๆหายไปญาติติดต่อไม่ได้เขาก็เลยไปตามหาที่บ้านปรากฏว่าไปเจอที่บ้านไม่เจอตัวแต่เจอคราบเลือดเต็มเลยเจอเสื้อผ้าเปื้อนเลือดเต็มเลยแกะรอยไปจนเจอค่ะว่าสองคนนี้ถูกเอาร่างที่ฆ่าตายแล้วเนี่ยไปทิ้งไว้ข้างทางพื้นที่นนทบุรีนะคะเนี่ยแล้วสภาพศพคือเริ่มเน่าแล้วคนที่เสียชีวิตสองคนคือในทีมกับในกันมีแผลถูกแทงเต็มเลยค่ะแล้วก็ถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนนะคะถูกตีก็มีมีเชือกมีสายไฟมัดมือมัดเท้าเอาไว้นะคะก็อีกศพหนึ่งลักษณะคล้ายกันเลยถูกมัดมือเหมือนกันถูกรัดข้อเท้าไว้เหมือนกันเจอกระป๋องเบียร์เจอกล่องใส่ถุงมือยางถูกทิ้งเอาไว้ใกล้ที่เกิดเหตุทุกอย่างเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะคือก่อนหน้านี้ตำรวจไซน้อยนนทบุรีเนี่ยได้ประสานจากตำรวจสมุทรปราการบอกว่าไปตรวจตามพื้นที่รกร้างหน่อยได้ไหมที่มีการไปเจอในทีมกับในกันคือถูกคนร้ายอุ้มตัวหายไปจากบ้านพักแถวสมุทรปราการค่ะญาติเนี่ยแจ้งความไว้ตั้งแต่
ใช่ อืม
ยี่สิบสอง เมษายนตำรวจไปตรวจบ้านของทั้งคู่ไปเจอคราบเลือดบนกำแพงไปเจอเสื้อผ้าอยู่ในถุงดำกล้องวงจรปิดมีเต็มเลยแต่ว่าถูกแกะถูกทำลายทิ้งหมดเลยค่ะตัดสายไฟออกหมดเลยด้วยเพื่อนบ้านบอกก่อนหน้านี้มันมีเสียงดังนะเสียงคนร้องขอชีวิตค่ะแต่ญาติเขาก็ไม่สบายใจเพราะเพื่อนบ้านบอกแบบนี้กลัวว่าสองคนนี้เนี่ยจะเป็นอะไรปรากฏว่าถูกฆ่าจริงๆ
อืม ทีนี้พอเจอศพเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้แฟนของนายทีมหนึ่งในผู้ตายก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าทั้งทีมและกันสองคนที่ตายเนี่ยทำงานหรือเป็นลูกน้องให้กับนายเอล นายเอลเป็นนักธุรกิจต่างชาติเป็นชาวมาเลซึ่งเอลในธุรกิจน่าจะเทาๆคุณผู้ชมเอาแรงงานต่างชาติต่างด้าวมาทำในประเทศไทยแล้วเปิดบ้านให้ลูกน้องทั้งหมดอยู่ด้วยกันหกคน ทีมกับกัน ก็อยู่บ้านหลังนี้อยู่ไปอยู่มาไปมีปัญหาทะเลาะกันหนุ่มพม่าที่ชื่อสมชาย ทะเลาะไปทะเลาะมาสมชายต้องย้ายออกจากบ้าน แล้วก่อนที่ทีมกับกันจะหายตัวไป แฟนของผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่ชื่อทีมทะเลาะกับสมชายทางโทรศัพท์แล้วคาดว่าสมชายน่าจะเอาเรื่องราวต่างๆไปฟ้องหัวหน้าหัวหน้าก็เลยมาอุ้มทั้งทีมและกันอุ้มไปฆ่า
อืม
ถามประเด็นชนวนมาจากเรื่องอะไรได้บ้างมีสองเรื่องหลักนะครับหนึ่งเรื่องชู้สาวและสองเรื่องการโกงเงินครับ
ค่ะ
มันหลายปัจจัยอะค่ะ เรื่องเงินก็มีส่วนแล้วก็นวลจันทร์ เขาเป็นเมียของหัวหน้า
ค่ะ
ค่ะ แล้วแบบว่าการไปกิ๊กกับเมียเขา
อืม
ค่ะ
ก็เลยหัวหน้าอาจจะจับได้ตรงนี้ด้วยแล้วก็โมโห
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เพราะว่าสมชายมันก็คอยฟ้องอยู่
ก่อนจะเกิดเรื่องมีปากเสียงกันหนักไหมคะ
สมชายมันก็คอยโทรมาด่า
โทรมาด่าทางนี้เหรอ
ทีนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุตำรวจบอกว่าจากการสืบสวนเนี่ยมีทั้งหมดแปดคน แปดคน ทุบตีนี่แล้วพาขึ้นรถคันนี้สีแดงคันนี้
ค่ะ
ขับออกไปเพื่อจะเอาศพไปทิ้งที่ป่าข้างทาง หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงรถคันเดิมวนกลับออกมา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เอารถคันนี้ไปขายต่อ ที่ปทุมธานีแก๊งนี้เป็นแก๊งค้ามนุษย์ข้ามชาติแปดคนเห็นว่าล่าสุด ไหวตัวทันนะฮะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะตำรวจแกะรอยแล้วนะคะประสานไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกพื้นที่เลยให้คอยดูนะแปดคนชาวเมียนมาออกไปเส้นทางไหนส่วนที่นนทบุรีค่ะไปเจอในพื้นที่ที่เป็นพบศพเนี่ยรองผู้บังคับการนนทบุรีบอกว่าในพื้นที่ไซน้อยนะจะตามผลการชันสูตรแล้วก็จะส่งสำนวนไปที่สภ.บางแก้วซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุที่ถูกฆ่า
อืม
มันกินพื้นที่ไปสามจังหวัดเลยคุณผู้ชมก่อเหตุที่สมุทรปราการเอาศพไปทิ้งที่นนทบุรีเอารถไปขายที่ปทุมธานี
เออต้องดูซิว่าไทยจะประสานกับต่างชาติ ให้ตามจับแปดคนนี้ได้หรือไม่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ